ที่ให้เอาของขึ้นได้เพราะว่าอนาคตนะครับอันนี้อนาคตแจ้งเผื่อใครเผื่อฟังอยู่ด้วย
รถเอาขึ้นได้ป่ะพี่
นะครับอนาคตอันเนี้ยเป็นแผนของหลังบ้านที่มีการปรับเปลี่ยนมาคือ เราจะปรับให้ Multiverse กลับสู่ กลับสู่เรียกว่าเป้าหมายเดิมก็คือการที่แก๊งอยู่ที่นี่ แล้วก็ จะจะมีโอกาสในการขึ้นไปเมืองหลักเหมือนเดิมนะครับเหมือนแต่ก่อนแล้วแต่เคส OVER นี่ถามได้ว่าทำไมถึงเป็นเคสแรกอันนี้ต้องบอกว่าอันนี้เป็น แผนของหลังบ้านเหมือนกันที่จะต้องเอา OVER เพื่อขึ้นไปขับเคลื่อนบนเมืองหลักต่อ
ใช่ต้อง
แต่ถ้าเกิดเคสของ OVER อันนี้ต้องบอกว่าจริงๆแล้วพวกเขาอาจจะไม่ได้อยากขึ้นไปร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ ทีมงานคุยกันละ
อ่าเป็นเป็นเออ
ใช่อันนี้อันนี้เป็นความเหมาะสมที่ที่ที่พวกเขาจะต้องกลับขึ้นไป ใช่ครับตามเรื่องราวของในเมืองด้วยแหละตามแผนการพัฒนาเมืองของน้าด้วย
OVER เข้ามาให้หมด OVER
ใช่ใช่ใช่
อันนี้คือขึ้นขึ้นได้ป่ะหรืออะไร
เดี๋ยวรอแจ้งทีเดียว
อ่าโอเคมึงจะรอมึงจะพูดอยู่พอดีใช่ไหม
อืม
โอเคโอเค ตามมาตามตามมาเข้ามาตามเข้ามาตาม
ทีละโฟนใครวะเนี่ย
เอ้ยเดี๋ยวกูกดตอนนี้ให้
แต่เรื่องของนี่ เอาขึ้นได้นี่คือทุกหมายถึงแบบของในตู้เลยนะ
ใช่ครับ
ฮะ เอาขึ้นได้อย่างนั้นเหรอ
สักครู่นะพี่เดี๋ยวสักครู่นะ เดี๋ยวรอทีเดียว
อะ แพมเปลี่ยนใจละ
ไม่มึงมีอะไรที่มึงต้องให้สภาไหมถ้าเกิดว่ามึงไม่มีอะไรที่ให้สภา
มีมีมีครับเดี๋ยวพวกจะเป็นพวกสกรูครับนะสกรูโค้ดคีย์พวกนี้
เอาว่าพี่
หายเหนื่อยเลย
ไอของที่พี่อยากเอาขึ้นเอาขึ้นตามตามความเหมาะสมของพี่ที่พี่คิดว่าจำเป็นต่อการเดินต่อได้เลยพี่
อ๋อ
จำเป็นต่อการเดินต่อใช่ไหม
อืม อะไรที่แบบเป็นของทั่วไปอะไรเงี้ยอาจจะไม่ต้องเอาไปก็ได้พวกข้าวอะไรเงี้ย
แล้วถ้าพวกพวกยาโบส พวกของทำยามันก็ถามว่ามัน
ได้ ได้ได้
โอเคโอเค
อันนี้อันนี้ต้องรอไหมพี่หรือหรือเอาเลย
รวมกระทั่งเงินแดงด้วยใช่ไหมครับ
ไม่ไม่เอาเป็นอย่างนี้ไหมง่ายต่อทั้งหลังบ้านง่ายต่อทั้งเรา
ครับพี่
มึงรวมกันเป็นเงินไหมไอ้เหี้ย
รวมกันเป็นเงินคือพี่จะคือพี่จะขายเหรอ
คิดว่าไง
คือพี่จะขายเหรอขายที่นี่เหรอ
มันจะทันหรือเปล่าวะชั่วโมง
ไม่มีคนรับอะพี่ถ้ามันเยอะ
ถ้าขายไม่ออกอะพี่ใช่
ผมถามพี่ก่อนว่าทันหรือเปล่า
ไม่ทันพี่อ้วน
แต่ผมว่าไม่น่าทัน
จะรวมจะรวมไหมรวมแล้วเอาขึ้นตู้เดียว
แล้วมันต้อง
คือแต่แต่เราแต่เราแต่เราจดยอดกันเองถูกไหมพี่วันไม่ต้องลำบากนายก
ใช่แล้วมึงถ่ายรูปจดยอดกันเอง
ใช่ใช่ใช่แต่หมายถึงว่ารวมให้เป็นก้อนน้อยที่สุดอะครับมันจะได้แบบไม่ไม่ไม่ต้องไปเช็คหลายๆคน
ถ้าเกิดเป็นเงินแดงอะครับ
ไม่เดี๋ยวดิไอสัตว์ไอเหี้ยแกนไอเหี้ยนี่มาถึงก็มึนเลย คือถ้ากูแนะนำนะ เดี๋ยวให้เอาเป็นอย่างนี้มึงเอาของของอะไรบ้างที่มึงคิดว่ามึงต้องเอาไปเดินต่อ มึงลองพูดขึ้นมาดิ
ยาพี่
ของทำ
ของหลักๆอะ
ของทำยาใช่ไหมส่วนใหญ่ก็เป็นแคป
ใช่พี่
กระท่อมโอเปียมกัญชาแห้ง
พี่ถูกถูก
เงินแดง
ถูกครับ
มีอะไรอีก
ใช่พี่
มีอะไรอีก
ผมว่าเรา list เรา list ของทำยาแค่
ของน่าจะมีแค่นี้ป่ะพี่ผมว่า
แล้วพวกพวกเหล็กทอง copper พวกนี้เราเราก็บางคนมีคนเก็บไปเยอะไหมอันนี้ต้องถามคนอื่นเพราะตัวผมมันไม่มี
กูขายแก๊งไปหมดแล้ว
มันมาครบไหมเนี่ยมันมาครบไหมมึงเรียกมันตามมันเข้ามาดิทำไมมันเข้ามาแค่นี้วะ
เก็บอะไรเหรอ
อ่ะงั้นงั้นงั้นอย่างนี้เดี๋ยวเดี๋ยวผมแจ้งเหตุผลทุกคนก่อนตรงนี้นะครับ ที่ให้เอาของขึ้นได้ เพราะว่าอนาคตนะครับ อันนี้อนาคตแจ้งเผื่อใครเผื่อฟังอยู่ด้วย
รถเอาขึ้นได้ป่ะพี่
นะครับ อนาคตอันเนี้ยเป็นแผนของหลังบ้านที่มีการปรับเปลี่ยนมาคือเราจะปรับให้ Multiverse กลับสู่กลับสู่เรียกว่าเป้าหมายเดิมก็คือการที่แก๊งอยู่ที่นี่ แล้วก็จะจะมีโอกาสในการขึ้นไปเมืองหลักเหมือนเดิมนะครับ เหมือนแต่ก่อน แล้วแต่เคส OVER นี่ถามได้ว่าทำไมถึงเป็นเคสแรก อันนี้ต้องบอกว่าอันนี้เป็นแผนของหลังบ้านเหมือนกันที่จะต้องเอา OVER เพื่อขึ้นไปขับเคลื่อนบนเมืองหลักต่อ
ใช่ต้องเอาเห็ดไปขาย
ด้วยความเหมาะสมด้วยอะไรหลาย ๆ อย่างประมาณนี้นะครับ คืออนาคตตรงนี้หลาย ๆ แก๊งก็คือสามารถขึ้นไปได้ ถ้าเกิดวันที่เราพร้อม แต่จะไม่ได้มีการบังคับขึ้นไป ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเกิดแบบเลวิสในอนาคตเขาคิดว่าโอเค อยากจะไปละก็ไปได้ หรืออยากจะอยู่ที่นี่
ใครใครมองว่าพร้อมก็ขึ้นได้
อ่าใช่จะเป็นหัวเสือที่นี่ก็ได้เหมือนกัน ถูกต้องไม่ได้มีการบังคับ แต่ถ้าเกิดเคสของ OVER อันนี้ต้องบอกว่าจริง ๆ แล้วพวกเขาอาจจะไม่ได้อยากขึ้นไปร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ทีมงานคุยกันละ
อ่าเป็นเป็นเออ
ใช่ อันนี้อันนี้เป็นความเหมาะสมที่ที่ที่พวกเขาจะต้องกลับขึ้นไป ใช่ครับ ตามเรื่องราวของในเมืองด้วยแหละ ตามแผนการพัฒนาเมืองของน้าด้วย
อืมอืม
อืม ซึ่งก็ต้องบอกว่าของในในในช่วงเวลาที่ผ่านมาครับ มันก็เข้าใจได้ในการที่มันฟาร์มขึ้นมา เพราะว่าการที่ OVER ลงมาที่นี่แล้วมาเริ่มใหม่ มันก็ไม่ได้ไม่ได้ง่ายอ่ะเพราะผมกำลังผมกล้าพูดเลยว่าถ้าเกิด
อืม
OVER อยู่ที่เมืองหลักแล้วฟาร์มในระยะเวลาเท่ากัน ผมว่าอยู่ที่นู่นเขาได้อะไรเยอะกว่า อืม เพราะฉะนั้นในจุดนี้เลยให้สามารถย้ายของขึ้นไปได้ครับ
อืม
ไปแล้วนะบียู
ส่วน เรื่องของไม่มีปัญหาเรื่องอาวุธ อันนี้
ขอบคุณครับ
ถ้า
สิบบิตขอบคุณ
ผมใช้คำว่าถ้าถ้าเป็นอาวุธให้ย่อยไปได้ เช่นปืน แต่ถ้าเกิดเป็นพวกไม้อะไรอย่างเงี้ยครับปากฉลามหรืออะไรที่มันไม่สามารถย่อยได้ อันนี้ก็ต้องเรียนตามตรงว่าไม่สามารถทำอะไรได้เลย
ปืนคือย่อยขึ้นไปได้
ย่อยเอาสกรูขึ้นไปได้
แล้วก่อนนาโนอ่ะโบส
เกาะนาโนเกาะนาโนใช่ไหม
ใช่ใช่
ใช่ไหม
มันจะมีคนที่มีซ้ำถูกไหมครับพี่วัน
ใช่ใช่คนคนที่มีที่นี่ส่วนใหญ่จะมีซ้ำที่นู่นใช่ปืนปืนสามมีคนเดียว
จะถามเนี่ย
ที่มีที่นี่แต่ที่นู่นไม่มี
อืมอืมอืม
อ่าแต่ปากฉลามเขียวเนี่ยน่าจะแทบทุกคนเลย
เกาะนาโนเกาะนาโนไม่
ไม่ซีแป๊บนึงพี่
แต่ว่าปืนย่อยขึ้นไปได้ดีกว่า
อ่าโอเค
แป๊บนึงสองจอสองใจเฮียอะไรกูอ่านหมด
โอเคครับนะ
ใช่ใช่ครับ
ไอ้
skin อาวุธ skin อาวุธเพื่อน
อ่าพวกพวกพวกเหรียญพวกเหรียญพวกนั้นมันอยู่หมายถึงว่าเหรียญเหรอเงื่อนเงื่อนเงื่อนไขนะมันมันมัน
แล้วแล้วแล้วถ้าเป็น
อยู่เอาไปได้
ถ้าเป็นไม้เป็นไม้เขียวแล้วล่ะแบบเอาไปแลกแล้วล่ะเป็นอาวุธ
อ่าไม่เป็นไรงั้นเหรียญ list ไม้ผมก็ได้ครับว่ามีกี่ไม้อ่ะเพราะอันนี้ต้องบอกว่ามันมันคนละส่วนกันเลยเออมันมันมันของกาชาเดี๋ยวนี้ผมเอาขึ้นไปแยกให้แต่ให้ไปเป็นเหรียญนะที่นู่น
สองอันนึงมั้ง
โอเคครับ
มีแค่สองอันปะมีแค่สามอันนี่ของไอ้หม่ำด้วยใช่ไหมไอ้หม่ำเป็นเหรียญอยู่
ใช่ครับผมเป็นเหรียญ
ของไอ้หม่ำเป็นเหรียญ
ใช่ใช่
ส่วนของไอ้ดุ๊กเป็นไม้ของพี่ดำเป็นไม้
อืมได้ครับอันนี้
แล้วก็ในในตู้ในตู้พี่ดำน่าจะมีอีกเหรียญหนึ่ง
กับสี่เหรียญนะพี่
ไม่ต้องเริ่มก่อนว่าวันนี้พี่ดำจะมาไหมเนี่ย
น่าจะมาแต่ไม่รู้จะมาตอนไหน
อืม
ไม่ชัวร์เลย
แล้วก็ของนะครับ OVER อยากอันนี้อันนี้เรียกว่าให้ให้ช่วยกันแล้วกันมันจะได้ง่ายต่อการตรวจเช็คของหลังบ้านก็คืออย่างที่ผมบอกเลยคือให้รวมไว้ในตู้ใครก็ได้ถ้าเกิดคนเดียวได้จะดีอันนี้สามารถได้ไหม
ได้ป่ะพี่วันน่าจะได้นะพี่
ได้ได้กูทำได้กูทำได้กูทำได้
โอเคครับพี่
อ่าอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ตู้พี่อ้วนอะอะไรที่พี่ไม่เอาไปพี่เอาออกจากตู้พี่ให้หมดเลย
เออเออเออเดี๋ยวกูจัดการแล้วเดี๋ยวเอาเป็นเดี๋ยวให้พวกมันมา trade ของทำยาไว้ที่กูแล้วให้มันจด list ไว้
ครับพี่
พวกมึงฟังเดี๋ยวมา trade ที่กูแล้วจดถ่ายรูปเอาไว้เดี๋ยวให้ฟิล์มสร้างห้องสร้างห้องขึ้นมาไอ้ฟิล์มสร้างห้องนี้ยาสาขึ้นมาดิแล้วให้พวกมันอ่ะถ่ายรูปของที่มันจะเอาฝากไว้ที่กูและให้มันเขียนกำกับมาด้วยว่ามีอะไรแต่ขอเป็นรูปเต็มไม่เอาแบบรูปตัดรูปเต็ม
ถ้าเกิดมึงยังคุยกันไม่จบเดี๋ยวกูมาใหม่กูมีประชุมที่นู่น
ครับครับเดี๋ยวผมไอ้เรื่องตรงนี้ไม่น่ามีอะไรแล้วครับนะ
ตรงนั้นผมต้องไปไม่ได้
ครับนะเดี๋ยวเดี๋ยว
อะไรนะ
ตรงนั้นผมต้องไป
ใช่
ได้เดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวมันจบแล้วนี่
มันเนี่ยแป๊บเดียวครับแป๊บเดียวพวกผมเข้าใจแล้วก็คือของเดี๋ยวรวมไว้ตู้เดียว
แล้วเดี๋ยว ด้วยแล้วก็มีอีกหนึ่งเรื่อง
ถามเรื่องรถไปยังวะพี่
อันนี้ผมฝากพี่รวมไอ้นี่ได้ไหมมันหรือให้หลังบ้านรวมดีวะ
รวมรวมอะไรลองพูดมาก่อน
Discord Discord เพราะมันต้องต้องเอายศไปให้ไงที่ฝั่งนู้น
รวม Discord
อืมไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวผมให้หลังบ้านเช็คก็ได้เดี๋ยวตรวจเช็คจากสล็อตเลยก็ได้มันมีคนแต่มันจะมี OVER ที่ไม่ได้อยู่ในสล็อตตอนนี้ปะ
เดี๋ยวจะส่งชื่อในชื่อตามบัตรประชาชนในนี้ให้ ทุกคนเลย
อืมอืม
อย่างนั้นไหมส่วนส่วนในสล็อตอ่ะสภา
แล้วเราพี่รีมาร์คหน่อยว่าใครใครที่อยู่ในสล็อตใครที่ไม่ได้อยู่ในสล็อตตอนนี้
อ่ะเดี๋ยวเอางี้เดี๋ยวจะจดชื่อทั้งในสล็อตและไม่และไม่ได้อยู่แล้วเดี๋ยวจะวงเล็บข้างหลังไว้ให้ว่าอยู่หรือไม่อยู่
แล้วก็มีการหนึ่งคือคนที่สองคนที่พี่แจ้งผมมาก็คือขอขึ้นไป อันนี้เดี๋ยวผมไปตามเก็บบิลนู่นสิบล้าน
อ่าได้ได้เรื่องนั้นไม่มีปัญหาให้ให้น้องจดไว้ให้ละ
ความจริงมึงก็ไม่ต้องซีเรียสก็ได้มั้งของที่นู่นมึงก็อยู่ครบอ่ะ
พี่โบ๊ทเรื่องรถนี่เอาขึ้นไปได้ไหม
มันจะไม่มีต่อยอดไงนะ
รถอะไร
มันไม่มีต่อยอด
รถพวกเบลเลอร์รถฟาร์ม
อะไรเงี้ยใช่
หรือว่าต้องไปย่อยเป็นเงินหรือเปล่าครับพี่ต้องไปขายหรือ
รถรถรถเน็ตรถให้ย่อยเป็นเงินดีกว่าครับ
ย่อยเป็นเงินย่อยเป็นเงินน้องขายออกขายออก
ใช่ ใช่ น่าน่าจะเร็วกว่าน่าจะเร็วกว่า
แล้วถ้าเกิดมันขายไม่ออกล่ะ
ขายร้าน
ขายไม่ออก
โยนร้าน
โยนร้าน
ร้าน
โยนมือสองให้อย่างเดียวพี่
โยนร้านก็ได้เยอะอยู่นะขายไม่ออก
ได้นะครับ
ขายสภาได้ไหม
มาแล้วเสียงสวรรค์มาแล้ว
ขายสภาได้ไหม
เอ้ยโทษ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 
อ๋อก็คุยกับเขาสิ
ขายในราคาถูกๆอย่างเงี้ย
เอาดิเอ้ยเราไว้ก็ได้นะถ้าเกิดมันขายถูกอ่ะขายราคาร้อน
หมายถึงว่าสภาก็เอาไปพัฒนาพัฒนาเอาไปช่วยแก๊งอะไรได้ไหมไม่รู้ว่า
เอาไปขายแก๊งอื่นต่อ
เออ
มึงเอามาขายเรื่องรถอะไรพวกเนี้ยคือถ้าเกิดว่ามีของอะไรที่มันขายยากใช่ไหมก็ขายสภาไปแต่ว่าขอราคาต่ำกว่าเดิมนะจะได้ไวหน่อย
เข้าใจครับเข้าใจครับ
นั่นแหละแล้วก็ไปเคลียร์มา
ร้อนแหละ
เอ๊ะผมขาย
ไปเคลียร์มาแล้วกันแล้วก็ตีหนึ่งไปรายงานตัวด้วยที่นู่น
งั้นเอาเป็นสภาครับผมวานสภากดเงินไปรอที่ร้านรถมือสองเลยได้ไหมเดี๋ยวน้องคนไหนที่จะขายเดี๋ยวผมให้น้อง
เออพี่โอ๊ตครับ
ขับรถไปเลย
คือคืออย่างไอ้เรื่องไอ้เรื่องแบบผมเช่าเช่าเรือเช่ารถอะไรเงี้ยครับแล้วคนที่ผมเช่าเขาไม่อยู่อ่ะคืออย่างนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวพวกมึงอยู่นี่ก่อน OVER จะไป
อันนี้เดี๋ยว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 เราเราฝาก
โอ้ย
remark ไว้ก่อนก็ได้ครับสำหรับใครที่เช่ารถเช่าเรือมาแล้วเดี๋ยวให้แอดมินไปตามคืนให้
แต่ผมทำสัญญากับกับตำรวจไว้อยู่
อ่าอ่านั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละก็คือหมายถึงว่าเดี๋ยวให้แอดมินโอนร้อยให้
ได้ครับได้ได้
โอเคครับเยอะไหมอ่ะคนเช่า
ถ้าถ้าไม่มีสัญญานี่โอนโอนร้อยได้ไหมครับก็คือเขาให้ยืมมาแต่เขาเข้ามาไม่ได้อ่ะ
ถูถ้าไม่มีสัญญาไม่ได้เลยครับ
อ๋อโอเคครับโอเค
ถูก
แล้วนี้คืนไงอ่ะ
ฝากไว้ที่
มีมีเพื่อนจริงจริงเออฝากสภาฝากอะไรคืนก็ได้นะ
เออ
ว่า
สภาไหม
โอเค
ไม่เอาอย่างงี้เอาอย่างงี้อ่ะเดี๋ยวเราแยกแบ่ง
อ่ะพี่อ้วนงั้นประมาณนี้เดี๋ยวผมไปเคลียร์ตรงนั้นเสร็จผมอาจจะกลับเข้ามาหาใหม่
ขอบคุณครับนะขอบคุณมากครับนะ
นะขอบคุณครับ thank you บอตี้
รายงานตัวตีหนึ่งนะตีหนึ่งนะ
โอเคครับ
เอาให้จบ
เรียก OVER มาเรียก OVER มา
เฮ้ยบอตี้บอตี้
ใครมีข้าวบ้างใครมีข้าวบ้างเพื่อน
ไม่ไม่ทันแล้วพี่
วงนี้ใครมีข้าวปะ
เรื่องน้ำหนัก
โนตัวเหม็นนะไม่มี
แอบแอบโจ๊กมากินอะไรผมตรงนี้กินโจ๊กได้
หนึ่งสี่สองไอเรียวมีอยู่พี่
ที่นี่กูสามห้าที่นู่นกูสามสี่
ที่นู่นกูสามสาม
ขอเป็น checkpoint คืนได้ไหม waypoint คืนได้ไหมเอาไปทำ
กูก็กลับไปเป็นซีโตอีกแล้วสิครั้งนะ
แต่มันไม่ของของกาชาแต่ใช้ไปแล้วด้วย
ขอเงินหน่อยหมิงหมิงโกขอหน่อยได้ไหมที่นู่นอ่ะกดเริ่มต้นใหม่กดได้ไหมป้าหมิง
กูให้ที่นู่นไปกันหมดเลยทีนี้กูไม่มีที่อะไรเลย
อันอันอันนั้นอันนั้นอันนั้นเรียกลุยแจกนะอันนั้นนะ
คือเงินแดงเอาขึ้นไปได้ใช่ปะเพื่อน
เอาเงินแดงได้รวมไป
กูจะได้ไม่ต้องแลกไอ้เหี้ย
มีเท่าไหร่
ที่เขาบอก
ได้น้ำหนักกระเป๋า
ที่เขาบอกว่ารวมไป
จริงเหรอ
เออ
แต่ที่นู่นกูสี่เอ็ด
ตอนนี้โคมาดากูรอ trade แล้วไม่มีคนซื้อ
เขาจะย่อยเป็น weight point ให้เหรอ
เพราะมาอ่านนี่เทรดยังไงอะบ้า
น่าจะ
เอ้า รอประเทศขายคนอื่นไง
ไม่แล้วสภารับไหมวะ
มีคนซื้อแล้ว
อ๋ออ๋อ
สามได้สามจุดแปด
เออ
ขายรถห้าโลได้ไหมพี่
กูที่ขายแคปพีไปแล้วแปดร้อยเมกกับของทำยา
เห็ดเห็ดกูเต็มตู้เลยว่ะเพื่อน
ไอ้ไอ้เกิ
กูอยากร้องไห้ว่ะ
เห็ดเห็ดเต็มตู้นี่ทำไงวะเห็ดเต็มตู้เลยอะ
กูไม่ได้แอคไอ้เหี้ยกูจะร้องไห้
ไอ้โฮปขายเห็ดหมดยัง
กูเหรอ
เออ
ขายไปแล้วขายไปแล้ว
อ๋อขายขายไปแล้วใช่ปะ
กูก็อยากร้องไห้
เสียดายไหม
เต็มตู้เลยวะ
ยังไม่ได้ขายเห็ดเลย
เออบักเออเอาเอาไงดีวะไอ้ไอ้โก
easy ไปร้านหนึ่ง
ไม่มึงฟังนะเรามีเวลาเดี๋ยวไปโพเห็ดกัน
ไม่ของกูไม่ได้โพ
ขายย่อยเป็นเงิน
ของกูโพแล้วแต่ว่ากูรอไปขายอย่างเดียว
เรากลับไปเราเรา
ไม่เดี๋ยวเราเราเรา
เห็ดเลยก็เลยไปขายเออวิ่งขายเลยตอนเนี้ย
สรุปคือรถคือขายสภาใช่ป่ะเพื่อน
แต่เราขายสภาราคาเท่าไหร่ราคาเท่าไหร่ราคาเท่าไหร่ขายสภา
ขายสภาหรือขายคนก็ได้
เดือนเดือนครึ่งครับเดือนครึ่ง
ใช่พี่นุ่งกูเป็นเงินก้อนน่าจะดีกว่า
คือต้องถือเป็นเงินก้อนที่เขาบอกอ่ะถือเป็นเงินก้อน
ใช่ถ้าเป็นรถอ่ะ
อันนี้เราเราขึ้นกี่โมงแล้วพี่เที่ยงคืนเหรอ
เออ
น้องเสร็จก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวผมไปฟาร์มก่อนรอบนึงแล้ว
ไปเอาดี
ไปทางขยันซะแล้ว
อืมขยันเฉย
เอ้ยมีหมูแพ็คอะใครเอาไปแพ็คไหม
ทำบ้าเลยนะ
กูเอากูเอาไหนอะ
มีอยู่สามร้อยในตู้อะพี่
เอาไปเลี้ยงมาเหรอ
เออไปเลี้ยงมา ตายยกคอกเลย แล้วก็เลิกเลย
กูมีกระสุนอยู่หกสิบกว่าแม็กในในตู้
ใช่เหรอ ให้เพน
ขายได้ไหมล่ะ
อมของแก
ขายขายสูงขายสูงแม่ละพัน
ของแก
ราคาร้อง
ไอ้มึงเอาเพนให้เกี่ยว
ไปโคตรน่ากลัวว่าขายกระสุนอะ
ขายห้าร้อยโลอะไรเช่าเขามา
ไม่ขายกระสุนแม็กละห้าพันกูออกอยู่
ไม่ไม่ได้ขาย
ไม่กระสุน
มีแต่ไปเสียเงินค่าเช่าอ่ะ
เอ้ยกูขอสอบถามหน่อยดิเพื่อน
หมด
เช่าขึ้นไปทำพี่
โยนโยนเรือน้ำลงมือสอง
คืออย่างกูกูให้คนเก็บกระท่อมไว้ให้อ่ะแล้วผม
ขึ้นได้แต่กูไปขายเอาไปขาย
เออเดี๋ยว
ไอเอาเอาเพนให้เขียวปั๊มหน่อยเขียวไม่มีแก๊ง
พูดดันทำเฮียเลย
มันจะดูนี่เงียบเงียบไปวะ
ไม่ถ้าสุดกระสุนขายออกพี่พี่พี่ปั้นละห้าพัน
เอาเก็บมานี่เอา
กูว่าห้าพันน่าจะออกมามันถูกมากเลยเว้ยห้าพันอ่ะ
หกหกพันออกวะลองขาย
ก็
เอาขึ้นไปมันถูกเหรอ
ไม่มัน
เอาขึ้นไปข้างข้างบนคนแก๊งแก๊งทุกแก๊งมีกระสุน
มันไม่มีใครรับอ่ะเออ
อ๋อเออ
ไม่เอาขึ้นไปได้ปะ
ได้แหละแต่กูจะให้ผู้หญิง
ก็
เดี๋ยวจะแบ่งเป็นสาม part แบ่งเป็นสาม part นะเอาทีละเรื่องก่อน เรื่องอาวุธปืนทีหลังสุดเลยมึงไปเคลียร์เรื่องรถรถแบ่งเป็นสาม part
แต่รู้ชื่อที่จะ
หนึ่ง part part แรกคนที่จะขายรถให้กับสภาในราคาร้อนแปลงเป็นเงินเขียวไปขายสองใครที่ถือรถแก๊งห้าร้อยโลที่เอามาจากสภาไปคืนสาม part ที่เช่ามาแล้วไม่มีสัญญาโอนลอยไม่ได้ให้ไปฝากกับสภาไว้เอาชื่อเบอร์หรือแก๊งของคนที่มึงเช่ามาแจ้งก็ให้กับสภาจดให้กับสภาในข้อความไว้ทุกอย่างทุกการกระทำ
ตั้งมาจาก
ต้องถ่ายรูปไว้
ก่อนเอเปก
กูใช้คำเลยนะต้องถ่ายรูปไว้ถ้าเป็นไปได้อัดหน้าจอไว้เลยตั้งแต่มึงทำกระบวนการทุกอย่างมึงอัดไว้เลย
ว่าแล้วถ้าไอ้ที่ไอ้ที่ผมถามอะพี่คือคือยังไงอะพี่
อะไรนะที่ผม
ที่ผมถามก็คือผมผมเช่าเช่าเรือเขามาพี่แล้วทีนี้คนที่เขาที่ผมเช่าเขาไม่อยู่อะพี่
ฮัลโหลครับแป๊บนึงไงมันครับผมครับผม
ไม่ได้ราคาพี่ดองไว้เฉยเมื่อไม่มีตังค์พี่จะเอามา
ครับ คือของมึงถ้ามีสัญญาเขาโอนลอยไม่ใช่เหรอ
ใช่ครับพี่แต่แต่คือต้องติดต่อบอกที่ใครอะครับพี่
เนี่ยเดี๋ยวมึงก็ไปบอกสภาเลยเอ้ยมึงก็ไปบอกไม่เดี๋ยวเดี๋ยวเออว่ะเรื่องนี้กูต้องติดต่อบอกที่ใครวะ
แต่ว่าพอเมื่อกี้เห็นเห็น
มันมีกี่คนมันมีกี่คน
พี่ก็บอกว่าจะจะเคลียร์ทีเดียว
มันมีกี่คนมันมีกี่คน
ของของของผมผมผม
ผมหนึ่งครับพี่
ไม่รู้
มีสัญญา
ที่มีสัญญาใช่ไหมมีสัญญามึงแยกออกมานี่มีสัญญา
ใช่ครับ มีสัญญา
มีครับ
มึงแยกออกมานี่
พี่ผมมีมีมีสัญญาพี่
เออมึงแยกออกมานี่คนไหนมีสัญญามึงแยกออกมานี่แค่นี้เหรอไอโฮปด้วยไหม
พี่โอไม่พี่โอไม่มีสัญญา
ถ้ามี
เอาเงินขึ้นไป
ไม่ของไอโฮปอะเดี๋ยวไอโฮปอะไปฝากสภาไว้
ให้รถแพมไปได้ละ
แล้วก็เอาชื่อกับเบอร์โทร
เพราะว่าเพราะว่าที่นู่นไม่มีเงินเลยอะ
นายกโอนลอยให้มึงอะเอาสัญญา
ก่อน ก่อนลงมาให้เงินไปหมดแล้ว
เอาสัญญาส่งข้อความหานายกตอนหลังก็ได้
เพื่อ
น่าน่าจะไม่เป็นไร
เราเดินตามเขาด้วยที่นู่นก็เอาเงินขึ้นไปแล้วกัน
นายกโอนลอยได้ เห็นปะ
พี่
มึงแค่จำเอาไว้ อันนี้แยกเป็นอีก part หนึ่งเพราะมีแค่สองคน
มันจะได้ หาย
ทีนี้เรื่องเงินเงินเขียวเนี่ยเขาได้พูดเรื่องเงินป่าวะ
เงินน่าจะน่าจะได้แล้วพี่จริงๆเมื่อกี้
เออ
เขาบอกให้แปลงเป็นเงินนะพี่เรื่องรถอะ
เออทุกอย่างให้แปลงเป็นเงิน
เฮ้ย แล้วเรื่องเงินให้รวมไว้ที่คนคนเดียวไหมพี่
ไม่ไม่ไม่
รวมไว้ที่
เรื่องเงินเรื่องเงินหรือมึงจะรวมรวมรวมเออเหมือนเดิม
รวม รวมก็ได้
จดเอา
รวมรวมดีกว่าแล้วจดแล้วจด
แล้ว
ครับพี่ได้
ไอฟิล์มสร้างห้องมาสองห้อง ห้องเงินกับของ
โอเคพี่
ก็เงินแดงกับเงินเขียวก็ฝากไว้ที่พี่อ้วน
ห้องของมีแล้วพี่เหลือไอ้ฟิล์มเหลือห้องเงินเพื่อน
ทีนี้ของเป็นอย่างนี้ ถ้าเป็นไปได้อยากให้ trade แค่พวกของทำยา หรือมีใครมองว่าอยาก trade อย่างอื่นด้วยไหม
ผมมี weight point อะพี่ นิดหน่อย
weight point โอเค
เออแล้วพี่ไม่คิดพี่ไม่ถามเรื่องเรื่องน้ำหนัก
แล้วก็เรื่องน้ำหนัก ถ่ายรูปน้ำหนักตัวเองไว้ด้วย
อ๋อโอเคครับพี่
อ่าถ่ายไว้ด้วย
มึงกด page up ให้มันเห็นชื่อด้วยนะ
ขออนุญาตไม่ถ่ายนะคะข้างบนเยอะกว่า
เปิดเปิดไว้เลย
เอาพี่ได้ข้างบนเยอะกว่า
พี่แล้วอันนี้คือมันจะได้
ก็ใช้ก็ใช้ก็ใช้ข้างบนเนี่ย
ก็ก็เขาอาจจะคือเป็น weight point ไงมึงเข้าใจไหม
อ๋อ
เขาอาจจะคือเป็น weight point ให้กับมึงไง
ถ่ายทุกคน
เราเราถ่ายไว้ก่อนเอาเป็นว่าตอนนี้ยังไม่รู้ แต่เบลตี้บอกให้ถ่ายไว้ก่อน นะถ่ายไว้ทุกอย่างก่อนแล้วเดี๋ยวไปเคลียร์กันที่นู่น
ถ่ายก็คือน้ำหนักกระเป๋า
ถ่ายน้ำหนักกระเป๋าไว้ใช่ถ่ายน้ำหนักกระเป๋าไว้แล้วก็ถ้าเป็นไม่ได้กดกดกดไอ้นี่ขึ้นมาก่อนอ่ะ
เพจ up ขึ้นมาก่อนดูชื่อตัวเอง
page up ขึ้นมาก่อนแล้วก็ให้เห็นชื่อแล้วก็ถ่าย
เป็นอัพแล้วก็ตัวทีเลยเปิดกระเป๋า
เออ page up ก่อนแล้วก็ตัว T
ได้ละกูถ่ายแล้ว
อ่าถ่ายไว้ ทุกอย่างมึงทำอะไรมึงต้องถ่ายรูป มึงโอนที่อะไรก็แล้วแต่ถ่ายรูปไว้ หรือถ้าอัดหน้าจอได้อัดคลิปได้ยิ่งดี เกิดอะไรขึ้นจะได้มีหลักฐานเห็นปะเรื่องของไปถ่ายรูปเอ้ยมีตกลงมีใครที่จะ trade ของอย่างอื่นนอกจากของทำยาไหมเพื่อเดิน มีไหม
มีพวกโกดคีอยู่ในตู้ครับพี่ที่ที่ยังไม่ได้กิน
อ๋อแคปแคป
ไม่ใช่ไม่ใช่
แคป A B C มันก็คือของคำยาป่ะพี่
มันก็มันมันของคำยาเหมือนกันแคป
งัดผมงัดรอบบ่ายพี่
ไอ้ไอ้มัมหลักๆคือเขาเขากำลังจะสรุปกันเนี่ยว่าแบบเราอ่ะอยากเอาอะไรขึ้นไปบ้าง
เห็นเห็นพี่วันพูดว่าแคปเมื่อกี้ผมก็เลยเลยเลยสงสัยไง
แล้วแล้วถ้าเกาะที่เกาะที่เรามีที่นี่เราสามารถขึ้นไปได้
เออพี่ประชุมแก๊งอยู่
ว่าไง
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงเออ
เกาะอะไรไอ้เค้ก
เกาะแก๊งเราอ่ะ
เกาะแก๊งไม่ของไม่น่า
ของผมมีของงานร้านช่วงบ่ายแล้วก็เกาะสองพันตัวที่ไปเทรดมาพี่
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเคลียร์เดี๋ยวเคลียร์เดี๋ยวเคลียร์ตรงนั้นเดี๋ยวมึงเคลียร์กูเรามีเวลาอยู่อีกห้าชั่วโมงถึงว่า
ได้พี่
เออ
ต้องไปโพเห็ดได้มั้ง
ประมาณนั้นพี่พี่อ้วนพี่
เออเห็ดมึงยังไง
พี่อ้วนครับ
เออว่าว่า
แล้วอย่างในกรณีแบบไอ้ทิวอย่างเงี้ยพี่ที่เป็นคนที่แบบอย่างเงี้ยพวกพวกรถ
เคลียร์แล้วเคลียร์แล้วไอ้ทิวกับอาร์ดี้
ไม่ไม่หมายถึงว่าต้องต้องขายพวกรถแล้วเอาเงินขึ้นไปกับเราด้วยหรือว่าเอาอะไรขึ้นไปไม่ได้เลยพี่อย่างนั้น
พวกนั้นกูว่าน่าจะเอาอะไรขึ้นไปไม่ได้
ได้ไปแค่ตัว
นี้นะน่าจะได้ไปแค่ตัว
ต้องติดบินด้วยพี่ใช่ไหม
เพื่อบินก็เราต้องจ่ายดิสัตว์
อ๋ออ๋อ
เราเป็นคนขอขึ้นเราก็ต้องจ่ายดิเฮีย
เก็ตแล้วพี่
ให้ไปถ่ายเอาพี่
เออสองคนอาร์ดี้กับทิวที่เหลือคนที่ตามเราลงมาเดี๋ยวส่งรายชื่อแล้วขึ้นไปให้หมดกลับขึ้นไป
ไอ้โกจะไปโพเห็ดปีเองเหรอ
เห็ดหมีเพื่อน
เห็ดเหม็นอ่ะ
อ่ะมีอะไรอีกไหมนอกจากแคปกระท่อมโอเปียมกัญชาแห้ง
น่ามีนะพี่
เวทพอยต์
เงินแดง
มีอะไรอีก
เงินแดงเงินแดง
มีอะไรอีก
แดง
ตั๋วตั๋วเงินแสนพี่
เออตั๋ว
เป็นของอย่างอื่นนะพี่
ที่มันได้ใช้ต่ออยู่ดี
พี่ตั๋วเงินแดง
ตั๋วเนี่ยพี่แอบมองไม่ควรอยู่นะ
ต้องถามว่ามีหลายคนไหมครับพี่
เออ
ต้องถามว่าจำนวนอ่ะจำนวนอ่ะมันมัน
ในตู้กูน่าจะแลกได้สิบกว่าล้านเกือบยี่สิบ
อ่านะทำไมแบบ
อันนั้นก็เอาขึ้นไอสัตว์ตั๋วตั๋วอ่ะตั๋วตั๋วเงินแดงตั๋วเงินแดงพันหมื่นแสนอ่ะหมดเอาหมด
ดูรวยเนาะ
แล้วอะไรอีก
แล้วแล้วถ้าเป็นของงานขาวเลยพี่เพชรหรือว่าเศษแร่ฟ้าแร่แดง
มากไอ้โกไม่ต้องให้ใครเลี้ยง
ของงานขาวว่าย่อยไหม
กูเอาแค่เพชร
ไม่ต้องพูดเพชรก็ได้เออเพชรก็ได้อยู่นะเพชรก็ตีได้ไปไป
ดูมีข้าวปะ
เอาแค่เพชรแล้วกัน
แบ็ควะ
ไอฟิล์มมึงจดไว้มีอะไรบ้างมีแคป A B C P กระท่อมใบเอ่อทั้งใบและโพโอเปียมทั้งใบและโพเงินแดงตั๋วเงินแดงตั๋วพันตั๋วหมื่นตั๋วแสนเพชรน้ำหนักกระเป๋าเวทพอยต์อะไรอีกมีอะไรอีก
ไม่
ไม่พี่
อะ
มีอะไรอีกมีแค่นี้เหรอ
เคปเอ
เพนเกาะ เอ ดี นี่ต้องกิฟคืนด้วยไหมครับถ้างั้น
เพนเกาะ เอ ดี กิฟกิฟเข้ามาที่พี่กิฟเข้ามาที่พี่เอาเข้าแก๊งทั้งหมด
โอเค
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยไอ้สัตว์ มึงเห็นน้ำหนักกูร้อยโลไง ไอ้เหี้ยยืนตรงนี้กูก็สิบกว่าโลแล้วเนี่ย เหรียญ skin ไอ้ฟิล์มจดเหรียญ skin เอเลดคิว
มีคนมีอยู่ป่ะเอเลดคิวตอนนั้นลูกบาศก์ใครมีป่ะ
มีใครมีไหมในแก๊ง
ไม่น่า
ขายกันหมดแล้วป่ะพี่
น่าขายแดงหมดแล้ว
ขายแดงหมดแล้วไอ้เหี้ย
ไม่น่ามีนะโอเค
เหล็ก copper ทองเนี่ย กูน่าจะ เอาเข้าส่วนกลางนะ ไม่น่าต้องเอาไป ขอไม่ต้องเอาไปซะทุกอย่างหรอกไอ้เหี้ยขอไปหาที่นู่นบ้างเถอะ ไอ้เหี้ยเอาไปซะทุกอย่างว่ามันเกินไปหน่อยวะ มันไม่ได้ต้องการขนาดนั้นไอ้เหี้ย เอาแค่ของที่พวกมึงเดินต่อได้โอเคปะ
ครับพี่
เรื่อง
เรื่องส่วนไอ้ของของแก๊งอ่ะ ไม่เป็นไร ของแก๊งที่อยู่ในตู้กูเนี่ยไม่เป็นไรเดี๋ยวกูเคลียร์ออก อยาก support แก๊งไหนหรือเดี๋ยวเอาเข้าส่วนกลางซะส่วนใหญ่แหละ แต่พวกของเงินล้านเนี่ยกูจะเอาไป support แก๊ง แก๊งที่กูมองว่าคน support
อันนั้นไม่เป็นไรหรอกมั้งครับ
เอาไปป่าวะ
รู้เรื่องพี่ get feel
เฮ้ยบอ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 ดเขียวเขาเอาไปป่าวะไอ้ไหม
อ่ะเอาอย่างงี้มึงไปเคลียร์เรื่องรถให้เสร็จไปเคลียร์เรื่องรถก่อนไปแยกย้ายไปเคลียร์เรื่องรถ
อะไรอ่ะโอ้ยเอานี้ไปก่อน
เฮ้ยรถรถใครถือห้าโลอ่ะไปไปคืนสภานะมือสองมือสอง
พี่
พี่ฟิล์มพี่ฟิล์ม
ผมพี่ว่าผม
ได้มือสอง
แล้วใครซื้อบัตร
ว่าว่า
กูซื้อมาแล้วกูซื้อมาแล้วกูซื้อมาแล้ว
ให้กูไปเจอที่ไหนแล้วมือสอง
แล้วมือสองพอแล้วมือสอง
ไม่รู้โกถ้ามึงขายราคาอื่นได้มึงก็ขายเนี่ยมีคนมาซื้อกับกู สามเอ็ม เนี่ยตอนเนี้ย
ไม่ครับพี่
เออ
แล้วพี่ปล่อยยังพี่
ปล่อยแล้วเนี่ย
เอา
Over O V E over over O V E R over O V E over over O V E R.